สองห้าหกเก้านะคะ หน้าที่สี่สิบสาม หนึ่งกล้องถ่ายภาพนิ่งระบบดิจิตอลนะคะ งบประมาณ ห้าหมื่น บาท สองกล้องถ่ายภาพนิ่งระบบดิจิตอลอันนี้คนละกองกันนะคะ ต่อไป หน้าที่สี่สิบสองนะคะ เป็นรายการ
เสนอราคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการส่งมอบนะครับถ้าจำไม่ผิด นะครับ ขอบคุณครับ ในส่วนของการ
ห้าโครงการจัดงานประจำปี งานนมัสการพระพุทธสิหิงค์และงานมหาสงกรานต์จังหวัดชลบุรีโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกอทรที่หนึ่งโครงการป้องกันการทุจริตองค์การบริหารส่วนตำบลเขาคันทรง งบประมาณ สามหมื่น บาทดำเนินการตั้งแต่สมาชิกสภาพนักงานส่วนตำบลลูกจ้างประจำและพนักงานจ้างองค์การบริหารส่วนตำบลเขาคันทรงมีอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี งบประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาท
มันเด็ดในอ่ะ
เรียนเชิญเหรอ
หืม
เรียนเชิญด้วย
แสดงว่าไม่ได้